เกิดเหตุอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โจรมาลักเอาไก่อีกแล้วพี่น้อง ไก่ผู้ใหญ่กาน้าแพงที่ นี่ฮอยตีนพี่น้องเอ้ย ปะตีนเป่าเข้ามาเลยเด้อนี่ เดี๋ยวถ่ายเป็นหลักฐานก่อน ฮอยตีนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว กาน้าใส่เกิบก่อน อีแม่มันเอ้ยเนาะ เห็นเด้อสิเอามันตายเบิ่ง เบื่อเด้เนาะ นี่เปิดตาหน่างเข้ามาเอานี่เลยนี่ นี่ลอดตาหน่างเข้ามาเอานี่เลย สิแม่นมันบ่เห็นประตูนี่พี่น้องนี่ เปิดตาหน่างเข้ามาเอาเลยนี่ จักสิแม่นบักหน้าหมาโตใดวะ หึนเด้ เปิดตาหน่างมาเลย ตาหน่างซอด สิแม่นมาเอาตอนหัวแลงพี่น้องเอ้ย ตอนกาน้าบ่อยู่ ไปหาตาอ้นอยู่ฮ้านแม่เฒ่าน้อย ฮ้านเผอ มันสิเป็นไผเด้เนาะ หึนเด้วะ ไก่โตนี้ซื้อบักแพงเด้โตนี้ สิแม่นมันจอบแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ฮอยตีนเกิบกาน้านี่กี่แตะ ปะตีนเป่าเด้อเข้ามา ไผวะ ฮอยตีนก็บ่ใหญ่นะ ฮอยตีน เหยียบผักเข้ามาเอาเลยนี่ มันเป็นไผเด้เนาะ หึนเด้วะ คันกาน้าเห็นไก่โตนั้นกาน้าสิไปเอาเลย บ่ได้จื่อไก่ โอ้ หึนเด้วะ สิไปเลาะในคิวปิ้งไก่มันก่อน เหลือแต่ไก่ผู้โตเดียวบัดนี้ ไก่โตนั้นมันบ่ได้ลักนะ มันเอาง่ายๆ เอาไว้พ่อพันธุ์มันกับไก่แม่เนาะ เฮ้ย หึนเด้บัดนี้ ปะตีนเป่าเข้ามาเอา มันสิเป็นไผเด้เนาะ มันคือเข้ามาเปิดได้เนาะ โอ้ย เบื่อเด้ ตั้งมาจังไรเล่มหลักแต่คองกันเนาะพี่น้องเนาะ มีเวียกเฮ็ดงานทำบ่ เลยพี่น้องไปหาอยู่คิวก็บ่เห็น เอาไฟฟ้าช็อตตายนี่จักสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาปล่อยใส่หลายๆ แล้วเอาไฟฟ้ามาไว้ ฮอยตีนก็บ่ได้ใหญ่นะ เบิ่งคือคนต่ำๆ ดอก เบิ่งลักษณะฮอยตีนนี่ ส่ำฮอยตีนตาผงแหละ คือสิบ่แม่นลาวดอก นี่ฮอยตีน สิแม่นไล่คุบเอาไก่เด้นี่ เด้อ เทียบใส่กับฮอยตีนกาน้าเด้อ มันก็ใหญ่เติบเลยเนาะ ไล่คุบเอาไก่นั่นนี่ สิแม่นเขาเห็นไก่งามบ่เนาะ นี่มันหม่นมาในนี้ นี่ๆๆ ฮอยส่งเด้นี่ สิแม่นหัวเข่าเด้นี่ เบิดเลย บ่มีไก่แล้วบัดนี้ เอาไปกับไก่แม่ไก่ผู้เลย ไก่ผู้ใหญ่กับไก่แม่ใหญ่ มันคือฮู้ว่าคนบ่อยู่ ไปบุญแล้วนั่นน่ะ ตาอ้นนะ จักสิแล่นไปหยังแต่เว็น ว่าสาวอ้นน้อยก็บ่อยู่ ฮั้วโตนั้นบัดเข้าบ่ได้ มันดีแน่เด้ ออกมา ออกมา เหลือไก่ผู้โตเดียวบัดนี้ สิเอาโตนี้ไปกะบ่ เอาโตหวายไป โตหวายกะน่าแพงเด้ มันคุ้นโตหวาย ไก่ป่าน บ่แม่นหวายเนาะ เบิดกันบัดนี้ เลี้ยงเกือตลอด ปัดให้คนมาลัก เกือตลอดปัดคนลัก เกือตลอดคนลัก หมดกำลังใจอยากเลี้ยงไก่เลี้ยงกาแล้วบัดนี้ เตรียมโตไปเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิแม่นมันมาเอาแบบว่าตอนตาอ้นไปเฮือนแม่เฒ่าน้อย บ่แม่น ไปเฮือนตัวแม่เฒ่า ไปกินเฝอวานนี้เนาะ แล้วก็ให้กาน้าไปนำเนาะ แม่เฒ่าน้อยก็โทรหา มาดูมาซิมว่าตั้งแต่เปิดฮ้านมาก็บ่ได้ไปกินไปหยังมา ฮ้านอ้ายเพิ่น ฮ้านพ่อเฒ่าเบ สาวอ้นน้อยก็บ่อยู่นะ ก็มันสิแม่นมาเอาแต่หัวแลงแหละ บ่มีไผอยู่เด้ บ่มีไผอยู่เฮือน วานนี้เนาะ ก็แปลกอยู่ มันคือบ่เห็นไก่ว่าเช้า ตื่นเช้ามา ปกติมันสิมาอยู่ฮั้วโลด ไก่กาน้าโตนี้ มันสิมารอหาของกินโลด เศษอาหอกอาหาร อันนี้ไปเบิด ขี่รถลงไปพุ้นแล้วก็บ่เห็นฮอยตีน สิแม่นคนผู้เก่าแล้วเคยมาหัก เคยมาลักล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการเอาแต่ในสามเทื่อนี่แหละพี่น้อง เปิดตาหน่างมาเอานี่ก็แบบเก่าแบบอันเดียวกันเบิดเนาะ จักสิแม่นไผพี่น้องเอ้ย <sighs> เด้ ไก่โตนั้นซื้อมาแต่ปีกายเลยพี่น้องเอ้ย อุ้มมาแต่พู้นเมืองไซบุรีพู้น ขับรถแต่ 70-80 หลักเนาะ อย่าว่านั่นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้มีเทื่อสี่เนาะ คันจับได้สิแม่นจักสิมีจักตีนเนาะ ลองดักเบิ่งบัดนี้ ก็คือสิบ่อันนั้นดอก กาน้าคิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิบ่มีครั้งต่อไปบัดนี้ ขึ้น